ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO A96 ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว มาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ กับเจ้า OPPO A96 เครื่องนี้ OPPO A96 นะครับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง OPPO นะครับที่เพิ่งวางจำหน่ายไปได้แบบสดๆร้อนๆเลย โดยราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 9,999 บาทครับ อันนี้เป็นราคาเครื่องเปล่าราคา Official นะครับ แน่นอนครับถ้าเพื่อนๆไปดูตามโอเปอเรเตอร์ต่างๆเนี่ยราคาเนี่ยก็ลดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องผูกโปงเขาเนาะ สำหรับการใช้งานนะครับตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสเข้ามาสักพักนะครับสิ่งที่ผมชอบเลยนะก็คือในเรื่องตัวดีไซน์ของเขาครับดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้สวยโดดเด่นมากๆครับผมชอบตรงโมดูลกล้องนะครับเพราะว่าเขาทำมาเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวฝาหลังเนาะเพราะว่าปกติทั่วไปเนี่ยตรงโมดูลกล้องเนี่ยจะเป็นสีแบบเงาๆใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำออกมาแบบเดียวกันเลยเนาะแล้วฝาหลังของเขานะครับมีความละมุนมือมากๆสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับก็ทำให้เราแบบเฮ้ยเรียบหรูดูดีดูน่าค้นหามากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีความโค้งมนหยิบจับใช้งานเนี่ยแน่นมือกระชับมือดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ย 6.59 นิ้วเลยนะครับก็ไซส์หน้าจอใหญ่พอสมควรเลยเนาะสำหรับระบบความปลอดภัยของเขานะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับก็ใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกมากๆครับเราแค่แตะปุ๊บก็เข้าหน้าจอได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีปลดล็อกด้วยใบหน้าแล้วก็รหัสผ่านรูปแบบปกติเนาะในเรื่องตัวระบบความปลอดภัยของเขานะครับก็คือว่าเพียงพอแล้วก็ใช้งานได้รวดเร็วมากๆครับผมนี่ครับประมาณนี้เลยแล้วก็ดีไซน์ตัวจอของเขานะครับจะเป็นตัวกล้องเจาะรูจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมก็โอเคครับตัวไซส์หน้าจอเนี่ยตัวขอบตัวอะไรเนี่ยผมว่าก็โอเคนะดูสมส่วนดีนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะดูแบบหนาๆนิดนึงสำหรับตัวผมเองแล้วก็ใช้งานมาไม่ได้ติดอะไรนะครับการใช้งานของเขานะครับตัวจอเนี่ย 6.59 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus แล้วก็ตัว refresh rate ของเขาเนี่ยให้มาสูงอยู่ที่ 90 Hz เลยนะครับก็ feeling ในการใช้งานลื่นไหล smooth ดีมากครับผมก็ใช้งานได้สะดวกดีอยู่แล้วเนาะในเรื่องตัว feeling ในการ touch การสัมผัสการใช้งานตัวจอของเขานะครับการแสดงผลก็เนี่ยครับผมตามนี้เลยครับก็สีสันผมว่าดูสดนะดูสวยดีด้วยแล้วก็เราได้ feeling ในการ touch ที่ดีเนาะในเรื่องตัวจอของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับตัว Ram 8 GB นะครับแล้วก็มีตัว Ram Expansion บวกเพิ่มได้อีก5 GB นะครับแล้วก็ตัวหน่วยความจำเนี่ยโอ้โหให้ความจุมาเยอะมากๆครับถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะได้หน่วยความจำมาที่256 กิกเลยนะครับถือว่าสูงเป็น2เท่าของสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาเดียวกันเลยนะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นให้มาแค่128 กิกนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้มาที่256 กิกเลยครับมันดียังไงก็มันก็เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายภาพเยอะๆครับผมไม่ชอบลบภาพเนาะก็คือเฮ้ยได้ location ที่โอเคแล้วกดถ่ายแชะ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 เซลฟี่แชะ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 ไม่ชอบลบอะไรเงี้ยครับชอบเก็บรูปภาพไว้อย่างเงี้ยเนาะก็ตัวนี้เนี่ยความจุเพิ่มขึ้นมาเป็น2เท่าเลยนะครับแล้วก็คนที่ชอบถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์อย่างเงี้ยครับคนที่ชอบเก็บไฟล์วิดีโอต่างๆเนี่ยก็เก็บได้เยอะเลยนะครับสำหรับตัวหน่วยความจำ256 กิกครับผม แล้วก็ในเรื่องตัวการใช้งานนะครับ ถ้าพูดถึงการใช้งานทั่วไปตัว CPU ของเขาเนี่ย Snapdragon 680 ครับ เป็นตัว 4G นะครับ ก็ใช้งานได้ดีหายห่วงอยู่แล้วเนาะ ใช้งานแบบสลับไปมาระหว่างแอป ก็มีความลื่นไหล มีความ smooth ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนการเล่นเกมก็เล่นได้ทุกเกมแบบสบายๆอยู่แล้วนะครับ ROV เล่นได้ Free Fire เล่นได้ PUBG Mobile เล่นได้ครับ แต่ว่าตัวเกม PUBG Mobile เนี่ย ตัวกราฟิกอาจจะปรับได้ไม่สูง แต่ว่า feeling ในการเล่นโดยรวมผมถือว่าโอเคนะ เขาทำออกมาได้ดีเลยนะครับ และที่สำคัญตัว OPPO A96 เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วยครับ เสียงเนี่ยโอ้โหให้มาแบบทรงพลังมากครับ มีคุณภาพมากๆเลยเนาะ เหมาะกับคนที่จะเอามาเล่นเกม เอามาดูคอนเทนต์ ดูซีรีส์นะครับ เสียงกระหึ่มมากครับ เสียงดังมากลำโพงของเขาเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับสำหรับตัวลำโพงของเขาเนาะ ก็ตัวนี้นะครับการใช้งานตัว CPU ถือว่าเป็นตัวแรงครับ เล่นเกมได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามีติดขัดนิดนึงแล้วกัน ก็อันนี้ผมขออนุญาตพูดตามตรงแล้วกันเนาะเราเห็นผู้บริโภคเป็นหลักแล้วกันตัว CPU ของเขาเนี่ยใน rate ราคานี้ก็น่าจะได้ซีรีส์ที่สูงกว่านี้นะครับผมอันนี้ จากที่ได้ลองสัมผัสตัวแบรนด์อื่นๆมาเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานทั่วไปคนที่แบบใช้งานไม่ได้แบบเฮ้ยต้องการตัว CPU ที่มันแบบจ๋าๆเอามาเล่นเกมแล้วถ่ายบันทึกหน้าจอขนาดนั้นอ่ะตัว Snapdragon 680 ก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่แรงในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ใช้งานทั่วไปก็ได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ในเรื่องตัว CPU การใช้งานทั่วไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้มา 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับ มาพร้อมกับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SUPERVOOC นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้ลองชาร์จนะครับจากแบตเตอรี่จนหมดเกลี้ยงเลย เล่นจนหมดเกลี้ยงเลยก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีกนิดๆครับประมาณ 4 นาทีเนาะ0จนถึง 100 นะครับก็ได้เต็มเลยนะครับ ถ้าเราชาร์จไปประมาณ 30 นาทีเนี่ยเราได้แบตเตอรี่กลับมาประมาณ 53%นะครับชาร์จไปประมาณ 60 นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่ประมาณ 97%เนาะผมก็ถือว่าโอเคนะเป็นเทคโนโลยีที่แบบเฮ้ยทันยุคทันสมัยดีนะครับเพราะว่าเวลาทุกวันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเร่งรีบนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมีเวลาประมาณ 30 นาทีแล้วกันในการเตรียมตัวอาบน้ำแบตเตอรี่เราหมดเกลี้ยงเลย เราเสียบชาร์จทิ้งไว้ปึ้งเราก็ได้แบตเตอรี่กลับมา 50%แล้วมันก็ทำให้เราแบบใช้งานได้อุ่นใจนะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ไปอีกประมาณ 6-7 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับการใช้งานแบบเฮ้ยเช็คเฟซเช็คไลน์ดูนู่นนี่นั่นนะครับตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมอึดมากไหม ผมได้ลอง test เกมไป 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เล่น ROV แบบรวดเดียว 1 ชั่วโมงเลยเนี่ย ก็ใช้แบตเตอรี่ไปแล้วประมาณ ก็ 84%เนาะใช้ไปประมาณ 16%นะครับ ก็ผมว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆแล้วกันไม่ได้แบบหวือหวามากนะครับ เพราะว่าตัวเกม ROV เนี่ยผมปรับสุดทุกอย่างเลย feeling ในการเล่นโดยรวมเนี่ยผมถือว่าพอใจมากๆเลยนะ ตัว frame rate ของเขาเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ 50-60 วิ่งไปประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกม ROV feeling ในการเล่นโดยรวมดี ความร้อนควบคุมได้ดี feeling ในการ touch อะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้ไปประมาณ 16%เอง ส่วนการใช้งานที่ไม่ได้แบบเล่นเกมหนักๆล่ะเป็นยังไงบ้างพี่ การใช้งานนะครับทั่วไปโซเชียลมีเดียเช็คเฟซเช็คไลน์ดู YouTube ดูนู่นนี่นั่นถ่ายภาพนิดหน่อยก็โอเคครับ ตัวแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมเนี่ยตอนเช้าประมาณ 90%ตอนเย็นเหลือประมาณ 50-40% แน่นอนครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดเลยนะครับผม ก็นี่คือในเรื่องของตัวการใช้งานเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ CPU ก็ถือได้ว่าเป็นตัวแรงนะครับ แต่ว่าก็ติดตรงที่แบบถ้าได้ซีรีส์สูงกว่านี้เนี่ยก็จะดีหน่อยนะครับ ก็ได้แรมมาเยอะ ได้หน่วยความจำมาเยอะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ 5,000 แอมป์มาพร้อมกับชาร์จเร็วด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ตัวจอเนี่ยก็ refresh rate สูงอยู่ที่ 90Hz ด้วยนะครับในส่วนของตัวกล้องนะครับผมตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านนะครับแล้วก็กล้องหลังของเขาเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง 2 เลนเนาะก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 50 ล้านครับแล้วก็จะมีตัวเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านนะครับเป็นเลนส์ bokeh เอาไว้วัดระยะเนาะก็แน่นอนครับตัวโหมดการใช้งานต่างๆของทางตัวกล้องเนี่ยผมว่าคนที่ใช้งาน OPPO อยู่ก็น่าจะรู้ดีนะครับเพราะว่าในเรื่องตัวโหมด Beauty การปรับใบหน้าเนียนอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องตัว UI ก็ใช้งานได้ง่ายครับมีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานเนาะวิดีโอตัวนี้เนี่ยอัดได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p นะครับผมก็ตัวภาพถ่ายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น Beauty เราสามารถที่จะปรับ retouch ได้ด้วยนะครับแล้วก็รูปคนเนี่ยจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับการใช้งานเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับผมเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพนะถึงแม้ว่าจะถ่ายไม่สวยก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไปเลยแล้วกันเนาะสำหรับตัวกล้องของเขานะครับนั่นก็คือตัวเลนส์มุมกว้างก็อันนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบพูดกันตามตรงแล้วกันเนาะก็สิ่งที่ต้องมีก็คือตัวเลนส์มุมกว้างนะครับที่ขาดหายไปเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบถ่ายภาพมุมกว้างนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีเนาะในส่วนของตัวการใช้งานอื่นๆของตัวกล้องนะครับผมว่าโอเคนะถ่ายอะไรต่างๆเนี่ย ดูสดสวยดีครับท้องฟ้าตอนกลางคืนก็เนี่ยครับ ตัวภาพอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยเก็บรายละเอียดได้ครบเลยนะครับเนี่ยครับ การถ่ายภาพเนาะการถ่ายภาพบุคคล เนี่ยครับ โอเคครับผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจสาวๆแหละเพราะว่าตัว AI ของเขาเนี่ยฉลาดมากๆครับปรับใบหน้าเนี่ยได้แบบค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับแล้วยิ่งคนชอบถ่ายเซลฟี่เนาะแล้วแบบเนี่ยครับหน้าเนียนมากแล้วคนที่แบบสาวๆที่ชอบถ่ายรูปตัวเองเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วไม่ชอบลบอันนี้เนี่ยถูกอกถูกใจแน่นอนเพราะว่าหน่วยความจำของเขาเนี่ยโอ้โหให้มาแบบ จ๋าๆเลยครับ256กิกถ่ายไปเหอะครับผมก็ถ่ายจนแบบเราเฮ้ยภาพนี้ฉันถ่ายเมื่อไหร่เลยครับประมาณนี้เลยเนาะก็คือหน่วยความจำเขาเยอะมากครับรองรับกับสาวๆนะครับที่แบบอยากจะถ่ายภาพแล้วไม่ค่อยอยากจะลบเนาะหน้าชัดหลังเบลอ bokeh ของเขานะครับตัดขอบได้เนียนมากๆครับในเรื่องตัวการถ่ายภาพผมถือว่าโอเคนะเป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายภาพแบบเซลฟี่ออกมาได้สวยตัวถ่าย bokeh หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยตัดขอบได้เนียน AI Beauty ต่างๆทำงานออกมาได้ดีมากๆครับสำหรับในเรื่องของตัวกล้องของเขานะครับผม แล้วก็ในเรื่องตัว ดีไซน์ของเขาอย่างที่ผมพูดไปครับตัวนี้เนี่ยเขาทำออกมา2สีนะครับก็จะมีสีดำที่ผมถืออยู่เป็นสีดำที่เรียบหรูดูดีน่าค้นหาครับแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีชมพูนะครับก็สีชมพูเนี่ยจะเป็นสีชมพูหวานๆแล้วแต่คนชอบแล้วกันส่วนตัวผมนะถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมเลือกสีดำเนาะสีดำสวยครับดูหรูดูดีมากครับแล้วก็การใช้งานต่างๆผมว่าโอเคนะเวลาหยิบจับเนี่ยแน่นมือกระชับมือดีครับนี่คือดีไซน์ของเขาครับผม โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้า OPPO A96 เครื่องนี้ราคา 999 บาทครับ สิ่งที่ผมชอบเลยนะ เขาให้ความจำมาเยอะครับ 256 กิกเก็บไฟล์ต่างๆ รูปภาพต่างๆเนี่ยได้เยอะมากๆครับ Ram 8 GB บวกเพิ่มได้อีก5 กิกครับผมก็ใช้งานได้ลื่นไหลแล้วก็ smooth แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ 5,000 มิลลิแอมกับชาร์จเร็ว 33 วัตต์เนี่ยก็ใช้เวลาชาร์จแป๊บเดียวเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคนที่เอามาดูคอนเทนต์ฟังเพลงเล่นเกมเนี่ยโอ้โหลำโพงเป็นลำโพงคู่ครับเสียงดังกระหึ่มแน่นอนครับผมก็โอเคครับมีประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็จะมีข้อควรที่พิจารณาก็จะมีนิดนึงแล้วกันก็จะมีเรื่องตัว CPU เนาะก็น่าจะได้ซีรีส์ที่ตัวสูงกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวกล้องที่มีแค่2เลนมีเลนหลักและก็เลน depth นะครับก็ขาดตัวเลนส์มุมกว้างไปเนาะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า OPPO A96 ยังไงแล้วนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 10,000 บาทที่น่าใช้งานมากๆครับเพราะว่าตัวผมเองใช้งานมาแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจเนาะเพราะว่าในเรื่องความลื่นไหลความ smooth ในเรื่องตัวแบตเตอรี่ที่อึดแล้วก็ในเรื่องความจำที่จุได้เยอะนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ